สวัสดีครับ ผมนาย Mahankanok ตรีลักษณวิไล ชื่อเล่นชื่อเควิน เลขทะเบียนนักศึกษา หกสามหนึ่งศูนย์สี่หกศูนย์สองสองสอง ภาค ไอ เพน ไอ อี อี ชั้นปีที่สองครับ วันนี้จะมาอธิบายถึงขั้นตอนและก็วิธีการทำและรูปแบบการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆใน MATLAB SIMSCAPE นะครับ โดยเราจะใช้รูปนี้เป็นตัวทำวงจรนะครับ ขั้นแรกเราเข้าแอป MATLAB ครับ หลังจากที่เราเข้ามาในแอป MATLAB แล้วนะครับ จะมีคำว่า Simulink อยู่ตรงนี้ให้เราคลิกเข้าไปเลยครับ หลังจากเราคลิกเสร็จเนี่ย มันจะมีคำว่า SIMSCAPE อยู่ข้างล่างให้เราคลิกและไปที่คำว่า ELECTRICAL ครับ พอเราเข้ามาตรงหน้า ELECTRICAL แล้ว ให้เราทำพื้นที่ให้ว่างเพื่อจะได้เตรียมทำวงจรนะครับ อย่างแรกเราดูว่าเราจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็วิธีการนำอุปกรณ์เอามาใช้ให้ไปที่ Library Browser แล้วเราจะเห็นมีอุปกรณ์หลายอย่างให้เราใช้ อย่างแรกที่เราจะหยิบออกมาคือให้ให้เราไปที่ SIMSCAPE ไปที่ Foundation Library แล้วก็ไปที่ ELECTRICAL ครับ พอเข้า ELECTRICAL เราจะมีขึ้นมา สาม หัวข้อย่อยเป็น ELECTRICAL Element ELECTRICAL Sensor ELECTRICAL Source ครับ อย่างแรกที่เราจะหยิบคือ Resistor ครับ เราจะใช้จำนวนประมาณ ห้า อัน เราจะลากลงมาจากตรงนั้นแล้วเอามาวางครับ เพื่อที่จะให้ง่ายต่อการลากอุปกรณ์เราอาจจะใช้การ Ctrl C และ Ctrl V เป็นการ Copy ครับ หลังจากที่เรา Copy เสร็จแล้ว เรานำมาเรียงกันตามวงจรได้เลยครับ มีจุดนี้ จุดนี้ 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 แล้วก็จุดนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมาเรามาดูวงวงจรก่อนว่าเราต้องใช้อะไรอีกบ้าง เราจะเหลือตรง ดี ซี current ตรงนี้กับ ดี ซี voltage ตรงนี้ครับ แล้วก็เข้าที่อุปกรณ์เลยนะครับ ไปที่ ELECTRICAL source เราจะมีคำว่า ดี ซี current source อยู่ แล้วก็อีกอุปกรณ์นึงก็จะเป็น ดี ซี voltage source ครับ เรานำวงจรมาเรียงคร่าวๆก่อนนะครับว่าจุดไหนอยู่ตรงไหนบ้าง บวกลบจะอยู่ซ้ายมือนะครับ แล้วก็จะเป็น resistor สามตัวอยู่แถวบนนะครับ แต่เราจะเห็นว่ามี resistor สองตัวที่จะเป็นแนวตั้ง แล้ววิธีการทำเป็นแนวตั้งจะทำยังไง ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้เราคลิกไปที่ตัวที่เราจะทำเป็นแนวตั้งคลิกหนึ่งทีนะครับ แล้วก็กด Control R เพื่อทำให้มันเปลี่ยนทิศทางนะครับ พอเราทำเรียงตามตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ให้เรา ลอง เอานำสายมาเชื่อมกันนะครับ เราจะเห็นจุดสองจุดที่อยู่ระหว่างสัญลักษณ์นี้ไหมครับ เราก็จะลากมาเชื่อมกับสิ่งที่เราจะที่เราจะเชื่อมเลยครับ เราสามารถเลื่อนสายไฟให้มันยื่นลงมาข้างล่างก็ได้ครับ แล้วก็พอเราทำตรงรูปแบบสมการวงจรเสร็จแล้ว เราก็จะมาดูว่าในแต่ละตัวเนี่ยเราใช้ค่าอะไรบ้าง เราจะค่อยๆทำจากซ้ายไปขวานะครับ ขั้นแรกเราจะใช้ตรง ดี ซี current source เนี่ยเป็น ยี่สิบ โวลต์ เราก็จะไป เปลี่ยนค่าคือคลิกไปที่ตรงนี้สองทีครับ จะขึ้นมาตรงนี้มีหน่วยหลายหน่วยให้เราเลือกใช้ แต่เราที่เราจะใช้คือเราจะใช้ ยี่สิบ โวลต์ แล้วก็คลิกครับ เพื่อไม่ให้เป็นการงงเราจะเปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็น ตามข้อมูลที่เราได้มาครับ ต่อมา resistor เราจะเปลี่ยนเป็น สอง โอห์มครับ คลิกสองทีเหมือนเดิมครับ แล้วก็ สอง โอห์ม ตรงนี้ก็จะมีหน่วยอีกหลายหน่วยให้เลือกเลยครับ แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อตามที่เราต้องการครับ สอง โอห์ม แล้วก็อันถัดมานะครับ ตรงนี้จะเป็น สิบสอง โอห์ม สอง โอห์มนะครับ ตรงนี้จะเป็น สิบสอง โอห์มครับ แล้วเราก็จะเปลี่ยนชื่อเป็น สิบสอง โอห์ม ตรงนี้เป็น สอง โอห์ม แต่เพื่อไม่ให้เป็นการงงเราจะแบบเป็น underscore เลขสองเอาไว้นะครับ เหมือนเป็น สอง โอห์มตัวที่สองครับ ส่วน ดี ซี current source อันนี้จะ จะใช้เป็น สอง แอมป์นะครับ เสร็จแล้วเราจะมาดูตัวที่ สาม ของ resistor จะเป็น สอง โอห์ม และเป็น สอง โอห์มตัวที่ สาม นะครับ แล้วก็จะติดเป็น underscore สาม เอาไว้ มาดูตัวที่ สี่ ครับ ตัวที่ สี่ ก็ หนึ่ง โอห์ม หนึ่ง โอห์มจะเป็นค่าตั้งเดิมอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอะไรครับ เปลี่ยนแค่ชื่อก็พอครับ หนึ่ง โอห์ม หลังจากที่เราทำวงจรหรือว่าเปลี่ยนชื่ออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมาที่เราต้องทำก็คือเราจะหาจุดอ้างอิงเพื่อให้ค่าข้อมูลมันอ่านได้ครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ เราจะลบสายที่เชื่อมกันอยู่ครับ และนำ electrical reference ลากมาจุดใดจุดหนึ่งในสมการ แล้วก็เอาตัวอ้างอิงมาครับ เราจะใช้สายของ electrical reference เชื่อมกับวงจรที่เราต้องการ และนำสายอ้างอิงมาเชื่อมสายก่อนที่จะถึง electrical reference ครับ พอเราทำตรงนี้เสร็จปุ๊บ ค่าจะเริ่มทำงานได้ แต่ว่าเรายังไม่ได้มีตัววัดค่าว่าเราจะ <coughs> ต้องวัดตรงตรงไหนบ้าง จากในสมการเราจะต้องวัดค่ากระแสตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็จะมีการวัดค่าโวลต์อีก สี่ จุดก็คือจุด resistor หนึ่ง resistor สอง resistor สาม แล้วก็ ดี ซี current ครับ วิธีการใช้วิธีการหยิบออกมาจากอุปกรณ์นะครับ ส่วนอุปกรณ์ของพวกตัวเซนเซอร์เมื่อกี้ก็จะอยู่ในนี้ครับ คือ current sensor จะเป็นตัวหากระแส voltage sensor จะเป็นตัวหาโวลต์ครับ อย่างแรกเราจะใช้โวลต์เป็นตัวหาก่อนนะครับ เราก็จะลากลงมา แล้วเราใช้วิธีการ copy เหมือน resistor ครับ เราจำเป็นต้องใช้ สี่ จุด เรา copy มา สี่ ที่ครับ หนึ่ง สอง สาม ครับผม เสร็จแล้วเรานำไปวางตรงจุดที่เราต้องการที่จะหาเลยครับ จุดแรกคือ resistor ตรงนี้ เราก็จะเอาไปวางไว้สักจุดหนึ่ง เพื่อนำสายของมันมาเชื่อมระหว่างสิ่งที่เราต้องการหาครับ พอเราได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ทำต่อจนครบทุกอันเลยครับ ตามจุด <coughs> แต่เราก็จะสงสัยว่าแบบแล้วเราจะอ่านค่าให้มันออกมาได้อย่างไร เราจะต้องไปที่อุปกรณ์ครับ เพื่อไปเอาตัว converter เหมือนคล้ายๆนี้ครับ Simulink Convert ครับ เพื่อเอามาแปลงให้เข้ากับค่าที่เราต้องการครับ คือเราไปที่ Sink ครับ แล้วก็ Sink เนี่ยจะเป็นตัวที่บอกว่าเราอาจจะต้องการส่วนไหนที่จะเป็นตัวอ่านค่าให้เรา เราจะใช้คำว่า display เป็นตัวอ่านค่าให้เราครับ แต่พอเราได้ display มาปุ๊บ เราจะต้องหาไอตัว convert ครับ ตัว convert นี้จะอยู่ใน utility ของหน้า SIMSCAPE ครับ จะเป็น พี เอส Simulink Converter ครับ แล้วเราก็หยิบออกมาเลยครับ เราอะนำสายตรงหัวมาเชื่อมกับตัว display ครับ แล้วเราก็ copy และคีย์ออกมาครับ เป็น สี่ ตัว เพราะว่าเราจะใช้กับ voltage สี่ ตัว แล้วก็วิธีการเชื่อมให้ค่ามันอ่านออกมาได้ก็คือเราจะเห็นตัว V ด้านล่างตรงนี้ไหมครับ เป็นตัว V ที่เขียนว่า R C O N N หนึ่ง ครับ จะเป็นตัวเอามาเชื่อมกับตัวสายตัวนี้เหมือนเป็นการเชื่อมสายออกมาเพื่ออ่านค่าของโวลต์ที่วัดได้ครับ เราจะทำอย่างนี้กับทุกตัวเลยครับ เราจะนำมาเชื่อมหมดเลยครับ พอเราเชื่อมเสร็จแล้ว เราจะมาลองกดรันดูนะครับ จะดูว่าโวลต์เนี่ยมันอ่านค่าได้ว่ามีผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่า พอเรากดเสร็จจะขึ้นเป็นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ แล้วพอเรากดปิดเราจะเห็นว่า Display เนี่ยค่ามันขึ้นแล้วว่ามีค่าได้อะไรเท่าไหร่บ้าง ก็ถือว่าสมการตรงนี้ไม่มีอะไรผิดพลาด ไม่มีเชื่อมตรงไหนผิดครับ แล้วก็ขั้นต่อมาเราวัดค่าโวลต์เสร็จแล้ว เราจะต้องมาวัดค่ากระแสต่อ ค่ากระแสก็จะคือจะใช้เป็นเซนเซอร์อีกอันหนึ่งก็คือ current sensor ครับ แต่ current sensor กับ voltage sensor จะใช้งานกรณีคนละแบบกันครับ เพราะว่า voltage sensor สามารถเชื่อมระหว่างสิ่งที่เราต้องการหาได้ แต่ของ current sensor จะต้องแทรกเข้าไปในสายครับ อย่างเช่น ในจุดที่เราต้องการคือจุดนี้ระหว่างระหว่าง ดี ซี voltage sensor เอ้ย ดี ซี voltage source กับ resistor ตัวที่หนึ่งนะครับ ก็คือจะอยู่ตรงนี้ เราจะต้องตัดสายตรงนี้ทิ้งเพื่อเอาตัววัดค่านี้ออกมา เราใช้ทั้งหมด สี่ ตัว เรา copy วาง สี่ ตัวครับ อย่างแรกเราลบสายตรงนี้ทิ้ง เรานำเข้าไปแทรก แล้วเราตรงนี้เชื่อมเลยครับ ครับ พอเราเชื่อมเสร็จปุ๊บ เห็นไหมครับ ลูกศรอย่างนี้จะคล้ายๆกับของ voltage เลย เราใช้กรณีเดียวกันเลยครับ ก็คือเราจะใช้เป็น พี เอส Simulink Converter แล้วก็เราจะใช้การอ่านค่าโดยอ่านแบบ Display ครับ ก็ไปที่ Sink เหมือนเดิมครับ และนำ Display ออกมาครับ แต่ว่าเราจะเอา Current Sensor เนี่ยใส่เข้าไปในทุกจุดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อันต่อมาจะอยู่ระหว่าง Resistor ที่ สอง กับตรงนี้ครับ Resistor ที่ สาม ครับ แล้วก็ลบสายตรงนี้ทิ้งครับปึ๊บ แล้วเรานำตรงนี้มาใส่ เพื่อให้มันเชื่อม เสร็จแล้วพอเราเชื่อมเสร็จแล้ว แล้วก็มาดูอีกจุดหนึ่งที่เราจำเป็นต้องใช้ครับ ก็ delete แล้วนำมาใส่ครับ นี่ครับ แล้วก็ยังขาดอีกจุดหนึ่งก็คือจะเป็นฝั่งนี้ครับ แล้วก็ delete ทิ้งและนำ current sensor มาวางและเชื่อมด้วยสายเลยครับ หลังจากที่เราเชื่อม current sensor เรียบร้อยแล้ว เรานำสองตัวนี้มา copy สี่ตัวครับ เพราะว่าเราจะใช้วัดค่าเหมือนกันครับ เราจะทำทำการเชื่อมเหมือนเดิมเลยครับ ใช้ตรงปลายเชื่อมกับตัวหลัง เราจะกลายเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็จะมีลูกศรที่เหมือน voltage ครับ ให้ลากลงมาเชื่อมกันเลย อย่างนี้ทำให้ครบสี่ตัวครับ หลังจากที่เราเชื่อมเสร็จแล้ว <coughs> ให้เราลองกดรันดูเหมือนกับกรณี voltage ครับ หลังจากที่เรารันเสร็จแล้ว ค่าทุกอย่าง ค่าของแอมแปร์ที่เราต้องการหา ค่าของกระแส ค่าของแรงดัน ทุกอย่างจะถูกปรากฏออกมาตาม display ที่เราต้องการครับ ตามค่าเลขที่เราต้องการ เราก็จะถือว่าเราจะเสร็จสมบูรณ์กับทุกกระบวนการในวงจรนี้เรียบร้อยแล้ว ในสิ่งที่เราต้องการหา voltage ทั้งสี่ตัว แรงดัน แรงกระแสทั้งสี่ตัว เราได้หาครบหมดแล้ว ตามค่าที่เราต้องการหาเลยครับ ก็ขอขอบคุณในการนำเสนอวันนี้เพียงเท่านี้ครับ